จ้าเพื่อนๆทอดหอยของเฮาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับป้าสายกินเลาะเกาะไต้หวันมื้อนี้ป้าสายสิพามาทอดหอยสูตรแบบของใต้หวันเนาะค่ะมาเบิ่งเลยค่ะว่ามันแตกต่างกับอันทอดหอยบ้านเฮาแบบใด อันนี้แป้งพี่น้องแป้งผสมน้ำมีแป้งหยังแหน่ป้าสิเว้าให้ฟังเนาะ แป้งเท้าผสมกับน้ำจ้าพี่น้อง เกลือหน่อยนึงใส่ซอสขาวหน่อยนึง ใส่ผงชูรสหน่อยนึง แล้วก็น้ำมันงาพี่น้องเพื่อความหอมเฮาเอาไว้ถ้าทอด แล้วต่อมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือว่าแป้งทอดกรอบพี่น้องเอาไว้ชุบกับอันหอยนางรมนี่แล้วก็ทอดพี่น้อง แล้วก็ต่อมานี่ก็สิมีอัน ถั่วป่นพี่น้องเอาไว้โรยหน้ายามมันเฮาทอดหอยแล้วอันนี้ก็สิมีน้ำจิ้มเนาะเนาะจ้ะน้ำจิ้ม ต่อมาก็สิมีผักพี่น้องอันผักอันบ้านเฮานี่เขาจะใส่อ่า ถั่วงอกเนาะแต่ว่าบ้านเพิ่นจะใส่ผักกาดขาวแต่ว่าตัวนี้บ่แม่นผักกาดขาวเด้พี่น้องมันจะแพงกว่าผักกาดขาวอันบ้านเพิ่นจะเอิ้นผักอันตีเมียพี่น้องตาเหล่าโผเป็นหยังจังเอิ้นจังซั่นเพราะว่าผักตัวนี้มันแซ่บหลายพี่น้องบัดนี้ยามเฮาไปผัดโดนความร้อนแล้วมันจะยุบเหลือน้อยเดียวพี่น้องบัดนี้ผัวก็นึกว่าแต่เมียลักกินก็เลยตีเมียพี่น้องเขาก็เลยเอิ้นผักตีเมีย ผักตีเมียเนี่ยก็คือว่าเอาไว้ถ้าผัดผัดแล้วก็กินกับอันทอดหอยเอาวางไว้ข้างๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าผักนี่มันแพงเขาเอ่อคันเขาเฮ็ดขายเขาจะบ่เฮ็ดพี่น้องมันจะขาดทุนแต่ว่าป้าปลูกเอง บัดนี้ก็มีกระเทียมเอาไปสำหรับอันผัดผักตัวนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็เกลือหน่อยนึงผงชูรสหน่อยนึง อันนี้ต้นหอมพี่น้องเอาไปไอ้ ใส่ผสมกับยำเฮาทอดให้มันหอมแค่นี้ล่ะพี่น้องเครื่องปรุงไปไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีอ๋อลืมบอกไปพริกไทยพี่น้องไว้ทะโรยหน่อยนึง ป้าเขาคั่วเลยพี่น้องจ้าเพื่อนๆเฮามาเบิ่งวิธี ทอดหอยแบบ ใต้หวันเลยค่ะทอดหอยนางรมแบบใต้หวัน ใส่หอยนางรมลงไปจ้ะ คุกๆกันแป้งทอดจักหน่อย มือหนึ่งถือกล้องเด้อพี่น้องบ่ถนัด บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ถือเอาเอง เขาจะบ่ทอดคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องบ้านเฮาจะใส่อัน แป้งกรอบทอดกรอบๆกินกรอบๆบ้านเขาจะจะกินยืดๆไหมพี่น้องเขาจะเฮ็ดบ่คือกันกับบ้านเฮา บ่ถนัดเด้อพี่น้องเด้อมือนึงถือกล้องเด้อพี่น้อง ไม่หมดฟังนะเป็น ทอดให้ดุ้งแล้ววังนั้นนะจานนึงจานใหญ่โพดแล้วว่ากินบ่เบิด กินไม่หมดแล้วว่า อันนี้ของป้า มันนี่ไป เทแป้งที่เราผสมไว้เลยพี่น้อง เอาสูตรของใต้หวันจ้ะงวดนี้ บ้านเพิ่นจะกินยืดๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินกรอบคือบ้านเฮา บ้านเฮานี่จะใส่แป้งกรอบๆบ้านเพิ่นนี่จะกินยืดๆ เอาแป้งซ้ำนี่ก็พอละเดี๋ยวกินบ่เบิด จ้าพี่น้องหลังจากเฮาทอดอันไปได้คู่นึงแล้วข้างล่างเริ่มกรอบแล้วเฮามาตอกไข่ใส่เลยพี่น้อง ตอกไข่ใส่ บ่ถนัดปานใดพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งถือกล่องบ่ถนัดเลย ข้างล่างเริ่มซ่าแล้ว ตอนนี้ ป้ากลับเลยจ้ะป้าจะกลับ ยู กลับแล้ว ทอดไปอีกจักครู่นึงก็ได้แล้วพี่น้องรอให้อันไข่มัน เอ่อสุกจักหน่อยก็โอเคแล้ว จ้าพี่น้องพอได้ที่แล้วก็ เอาจานครอบกลับออกเลยพี่น้อง จ้าเพื่อนๆกลับออกมาแล้วก็สิเป็นจังสี่เพื่อนๆเดี๋ยวเฮามาโรยอันอ่าถั่วลิสงโรยน้ำจิ้มเลยพี่น้องเดี๋ยวป้าไปผัดผักก่อนแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะผัดผักก็บ่ได้ยากพี่น้องกระทะเก่าห่อเราบ่ต้องล้างเอาน้ำมันลง ทิ้งอัน กระเทียมเจียวโอ้ทิ้งกระเทียมลงไปพี่น้อง บ่ต้องล้างกระทะยากเอากระทะเดิมเรานั่นแหละ กระเทียมหอมๆแล้วก็ทิ้งผัก สวดซาดฟาดบึ้มลง ควันขโมงโขงเขง โรยเกลือลงหน่อยนึง จะใส่ได้แล้วพี่น้อง จ้าเพื่อนๆทอดหอยของเฮาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาเพื่อนๆทอดหอยของเฮาก็แล้วแล้วมากินนำกันเลยจ้าทอดหอยแบบสูตรของใต้หวัน อันนี้ผักอันตีเมียพี่น้อง จานบางใหญ่นึงผัดออกมาแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะจนมาผัวได้ตีเมียว่าเป็นเมียรักกินนี้จากพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง จวดจวดนำกันเลย หอยนางรมทอด เนี่ยพี่น้องใต้หวันเพิ่นจะกินยืดๆแบบนี้ไหมพี่น้องนุ่มๆแป้งนุ่มๆเหนียวๆนุ่มๆยืดๆอืม ชอบ ผัก อืม เนี่ยคนใต้หวันเขาจะกินแบบนี้พี่น้อง เขาจะพวกกินกรอบๆเหมือนหอยทอดบ้านเฮา อืมแซ่บ โรยถั่วป่นน้ำ ถั่วลิสงคั่วป่น อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ทำเองกินเอง บ้านเฮาเขาจะใส่ถั่วงอก บ้านเพิ่นจะใส่ ผักกาดขาว แล้วก็ผักโตตีเมียเนี่ยแต่ว่าคันแม่นเขาเฮ็ดขายเขาจะบ่ใส่ผักกาด โตตีเมียเนี่ยมันแพง แซ่บจนตีเมีย อืมยืดยืด เขามักกินจังซี่คนใต้หวันสูตรของเขา แป้งก็แค่ แป้งเท้าพี่น้อง ก็แป้งกรอบหน่อยนึงผสมกัน ใส่เกลือใส่ผงชูรส อ่าซีอิ๊วขาว ง่ายๆพี่น้อง แซ่บแซ่บไปอีกแบบ หอยนางรม กวนๆอยู่เลยห่อน ยืดยืด อืม รสชาติแซ่บค่ะพี่น้องกลมกล่อม ซอสเนี่ยออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเผ็ดเผ็ด ซอสสามอย่าง ซอสพริก ซอสบะเขือเทศ แล้วก็น้ำจิ้มไก่พี่น้อง ลงตัวคักเลย ป้าก็จะกินเบิด จ้าพี่น้องป้าจะกินต่ออีกอยู่ย่านคลิปมันยาวโพดขอยุติคลิปนี้ไปซ้ำนี่แล้วเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม ใส่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าในเด้อจ้า บ๊ายบาย.